เจ๊ ไปเอาไหนมาอีกแล้วนะจอดมาแล้วมากินนะ กินเม็ดแล้ว มากินเม็ดแล้ว กินเม็ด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  กินเม็ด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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำไงดีเนี่ย เอาไปไว้ที่บ้านแล้วมั้ง ไปอนุบาล ที่บ้าน สวัสดีครับ เอ่อ เมื่อคืน จริงๆอ่ะเมื่อวานเย็น ฝนก็ เริ่มมา ก็ ตกปล่อยๆแต่ก็อากาศก็ครึ้มนะครับกระดินก็ชื้นหน่อย เอ่อเมื่อคืนก็ ตกมาอีกหน่อยนึง นะครับ เช้านี้ก็ครึ้ม เอ่อ เพราะฉะนั้นเอ่อตอนนี้เราเข้าใจว่าน่าจะเป็น หน้าฝนน่าจะเข้ามาเต็มที่แล้วแหละ ตอนเช้าปกติเราก็จะพาน้องหมาไปเดินเล่นอยู่แล้วแต่เช้านี้เราก็กะว่า จะออกไปเอาตัวขอนไม้นะครับขอนไม้ก่อหรือไม้โอ๊กเนี่ย มา สุมไว้นะครับเพื่อเพาะเห็ด ไม่เราก็ไม่ได้เพาะแบบ แบบเอาเชื้ออะไรมาเพาะนะครับ คือผมเข้าใจว่าตามธรรมชาติตัวเปลือกไม้ตัวเนื้อไม้ของไม้ชนิดนี้เนี่ย เขามีเชื้อเห็ดอยู่แล้วเห็ดปกติที่ขึ้นตัวไม้ก่อกับจะเป็นเห็ดหูหนูที่ผมเห็นนะครับแล้วมีเห็ดหูหนู มี เห็ดขอนขาว หรือคล้ายๆกับเห็ดนางรมป่านะครับ เห็ดสองอย่างนี้ขึ้นประจำที่เห็นนะครับ แต่ว่าแน่ละตรงลำต้นเนี่ย ตัวเห็ด ลำต้นของต้นก่อเนี่ยจะมีเห็ดอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่นิยมกัน ก็คือเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ ซึ่งตอนนี้ บริเวณนี้จะออกช้ามากนะช้ากว่าบริเวณอื่นหมายถึงว่าชุมชนอื่นหรือหมู่บ้านอื่น ตอนนี้เราก็ที่ทำได้ก็คือเราอยากจะไม่ต้องเดินทางออกไปหาเห็ดแบบให้ลำบาก เราก็จะไปทยอยเอาขอนไม้นะครับมา มาสุมไว้เรามีพื้นที่อยู่แล้วใต้ ใต้ชานบ้านที่เราทำไว้สำหรับรองน้ำฝนเนี่ยตรงนั้นก็จะเป็นที่ที่แสงน้อยนะครับแล้วก็ชื้นเหมาะน่าจะ เอาไม้ก่อเนี่ยมาสุมไว้ ไม้ก่อนี้ก็เป็นไม้ที่มันผุอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอามาสุมไว้เพื่อรอให้เขาออกนะครับเราก็จะได้เก็บเลยไม่ต้องเดินทางไปในป่า เราจะดูว่า มันจะได้ผลไหมวันนี้วันจันทร์ที่ สิบสองนะครับ วันจันทร์ที่สิบสองพฤษภา เราจะดูว่าเราเอามาสุ่มเนี่ยเราเราจะได้เห็ดไหม ถ้าได้เนี่ยเรามาดูว่าเราจะมาทำอะไรกันกินดีนะครับ ผู้รอคอย รอก่อนนะแป๊บหนึ่งเช้านี้ก็ เมื่อคืนฝนตกมานะครับยังครึ้มอยู่ เดี๋ยว เราพร้อมแล้วแหละ น้องๆสองตัวนั้นก็พร้อมแล้วที่จะออกไปเดินเล่น หลังจากที่อยู่ทั้งคืนที่บ้านเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีเฉพาะที่เราขังเอาไว้ ถ้าปล่อยป่านนี้ก็คง หลงระเริงไปทั้งคืนแล้วไม่ได้นอน นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางเดิมมานะครับตามรูทเราเรามีหมายตาไว้สำหรับไม้ก่อ ที่เราต้องการเอามา ก็คงทยอยเอามา วันละเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเอามาเยอะไม่ไหว นะครับก็อยากจะทำอะไรเป็นแบบเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศรอบด้านก็ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ฝน ที่มา ก็ ไม่แน่ใจเขาอาจจะทิ้งช่วง เราก็ จะคอยดูว่า เขาจะมาจริงไหม เพราะว่าช่วง หลังจากวันที่ยี่สิบหกเนี่ย เขาก็มาอยู่ประมาณ สามสี่ วัน ปล่อยๆนะครับ แล้วก็หายไป อีกประมาณ หกเจ็ด วัน หายไปแบบ คิดว่าไม่ตกแล้ว แต่ตอนนี้ ตั้งแต่วันสองวันก่อนก็ เริ่ม ทยอยปล่อยๆปล่อยๆมาแล้วนะฮะ ก็ ทำให้ ตอนนี้ก็ชื้นขึ้นเยอะ อากาศก็ลดลง อุณหภูมิก็ลดลง สบายขึ้นนะครับ สองตัวนี้เขาก็ ก็โตแล้วนะครับ แต่ก็ยังเล่นกันอยู่ ติดเล่นกันอยู่ แต่ก็ มันโชคดีว่า เราปรับพฤติกรรมเขาได้ หลังจากที่ตอนเด็กเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเลย เราก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์นี้เขาจะ ไม่หลับไม่นอนแล้วก็เที่ยวกันเก่งมาก เที่ยวเหมือน เที่ยวล่า เที่ยวกินนั่นกินนี่ แมลง ตั๊กแตน แต่เล็กแต่น้อยเขาไล่กินหมด ปลาไหลเขายังเคยเอาขึ้นมา งู หนู ไก่ เขาล่าหมด แต่ตอนนี้เรา พอโตขึ้นเราก็ไม่ปล่อย เพราะว่ามันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขา เราก็เลยต้องมาฝึก ขังไว้ ตอน กลางวันทั้งวัน ตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมง ห้าโมงเย็น แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นตั้งแต่ประมาณทุ่ม จนถึง เจ็ดโมงเช้านะเพราะว่าเราจะออกประมาณเจ็ดโมง ก็จะขังไว้ ส่วนหนึ่งก็คือ เราจะพยายาม จำกัดบริเวณของเขา ที่จะไปรับการติดต่อพวก เห็บแล้วก็หมัด คือตอนนี้ก็มีนะเพราะว่าช่วงก่อนเขาไปติดมาจากหมาชาวบ้านที่มาตรงแถวถนนแล้วทุ่งนา เขาไปเล่นแล้วก็ติดมาอันนี้วงจรมัน มันยังไม่จบ เราซื้อ ยากินออนไลน์ที่เป็นยา ฆ่าเชื้อซึ่ง มันได้ผลดีสำหรับเราตอนที่เราอยู่ ที่พัทยานะครับ เราเคยเลี้ยงในบ้านระบบปิด ตอนนั้นเราเลี้ยงสี่ห้าตัวก็ กำจัดวงจรได้โดยยานี่แหละ ก็คือไม่มีเลยนะครับ ครั้งเดียวจบ แต่ตอนนี้มัน เราเคยสั่งมา จากเชียงใหม่นะออนไลน์ ปรากฏว่า เข้าใจว่าเป็นยาปลอมนะครับเพราะราคาก็พอๆเลย ไม่เหมือนที่เราเคยสั่งที่ไปที่คลินิกคลินิกสัตวแพทย์ แถวนี้ไม่มีนะครับ ลำบาก เลยสั่งมา ไม่ได้ผล สามตัว แล้วตอนนี้ก็เรากำลังเจอปัญหา ก็พยายามใส่แป้ง แล้วก็ที่ว่าจะได้ผลก็คือตอนนี้เรามียา อาบน้ำกำจัดเห็บหมัดนะครับเรามีอยู่แล้ว เราก็จะ เอามา อาบน้ำให้เขาแต่ต้องรอน้ำฝน ได้มาเยอะๆก่อนนะครับแล้วถึงจะจับอาบน้ำกัน แต่อาบน้ำก็น่าจะช่วยได้เยอะ พร้อมกับเรื่องของการกักบริเวณ ประโยชน์ของเขา แล้วก็ ถ้าเราไม่กักเนี่ย เหลืออีกหน่อยนึงก็คือ จะมีปัญหาเรื่องทากที่เขาจะไปเอามาจาก ทุ่งนาลำห้วยที่เขาไปเล่นกันนะครับ มันอันตราย แล้วก็อันตรายอีกอย่างนึงที่แถวนี้ หนูเยอะแล้วก็ ชาวบ้านชาวสวนเขา เขา เขาวางยาเบื่อ เยอะ นี่จะเป็นสิ่งที่ เราต้องกลัวมากเลย ครับผมไม่อยากให้ เกิดปัญหา เพราะถ้า ถ้าไปกินยาเบื่อหนูมาเนี่ยมันอันตราย ต่อเขา เพราะบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้ตายทีเดียวคือมันทรมาน แต่ก็หมดทางรักษาเพราะ ที่นี่เราไม่มีคลินิก ไม่มีสัตวแพทย์ คือไปใกล้สุดก็คือปายนะครับ คือใกล้สุดก็คือปาย ลงไปเชียงใหม่ไม่หมดสิทธิ์เป็นไปไม่ได้เลย เราก็จะพยายามกักบริเวณ แต่อีกตัวหนึ่งคือกาแฟเนี่ยเราไม่กักเพราะว่า เขาเป็นหมาติดบ้านติดที่ติดเจ้าของ แต่สองตัวนี้เขาไม่เขาเป็นหมาล่าสัตว์ ตรงนี้ปีที่แล้ว เรามาเนี่ย เราเจอเห็ด ขอนขาวเยอะ เห็ดขอนขาว จะเกิดเฉพาะไม้ก่อนะครับ ไม้สนไม่เกิด เคยเจอตรงนี้อยู่ อันนี้เป็นร่องรอยของเขาปีที่แล้ว อันนี้คือเห็ดขอนขาวปีที่แล้ว นี่มันแก่ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนะครับ จะมีท่อนเล็กๆอยู่ แต่อย่างน้อยท่อนใหญ่เนี่ยมันดีเพราะว่ามันมีเชื้อเห็ดอยู่แล้วนะครับ เขามี มี เขาเคยขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแก่แล้ว นี่ก็ เปอร์เซ็นต์ที่เขาจะมีน่าจะเยอะ เราเจอกล้วยไม้ กล้วยไม้ที่ตกมา ก็เขาก็เกาะกิ่งไม้ก่อกิ่งไม้โอ๊กเนี่ยนะครับ ต้นไม้สวยหมาเราหาย เขาจะ แบบนี้นะครับ ที่เขาจะไปเล่นกันไปเรื่อยไปเรื่อย ก็จะเหนื่อยใจหน่อย เราจะเอามาวางไว้ ตรงนี้ทางเดินกลับบ้าน มาแล้วไปไหนมาเจ้าจีโอ อะเชอรี่นี่เจ้าจีโออยู่ไหนอะเจ้าจีโออยู่ไหน อะเจ้าจีโออยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าจีโออยู่ไหนวะ เราจะ วางไว้ตรงทางเดินนี่ จะได้กลับขากลับมาจะได้เอาไปด้วย มาแล้วเจ้าจีโอไปไหนมาน่ะ หืมแล้วก็ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขากลับนี้ก็คือทางกลับบ้าน เดี๋ยวเราก็แวะมาเอาวันนี้ต้องพาสองหน่อนี้เข้าไป เดินเล่น ประมาณหนึ่งชั่วโมง วันนี้ฝนตกเยอะเราก็ อาจจะไม่ต้องลงไป ที่ ลำห้วยนะครับ อาจจะไม่ลงไปลงที่ลำห้วย อาจจะไปเส้นที่ที่เราเคยไปประจำก่อนเราได้ ได้ เหมือนเขาได้ไปคาบ ไปฆ่าไก่มาตัวนึงไก่ป่าหรือเปล่าไม่รู้ตัวเล็ก ผมไปฝังนะครับผมทำไม่เป็น เขาฆ่ามาให้ ผมขอแลกกับไอ้เม็ด ที่ผมพกมาเขาเอาให้แต่ผมมาเอาไปฝัง เราจะเดินไป มาร์กไอ้ตัว กิ่งไม้ก่อ หรือกิ่งไม้โอ๊กที่ เอ่อ หักแล้วก็ผุไว้นะครับ เราอยากได้กิ่งที่เขาเริ่ม ผุหรือว่ารอตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากได้แบบนั้นนะ เพราะว่ากิ่งสดนี้คงจะ ยากที่จะเกิดเห็ดนะครับเพราะมันยังไม่มีเชื้อรา เพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวเราจะมาร์คไว้แล้วก็ซอยเอาไปแต่ละวันแต่ละวัน เรากะว่าจะ เอาไปให้มากที่สุดเพราะว่า เห็ดตัวนี้ มีประโยชน์มากนะทำจิ้มน้ำพริกก็ได้แกง แคผักรวมก็ได้ ทำได้หลายอย่างนะครับอร่อยดีผัด แล้วก็เห็ด อีกตัวหนึ่งที่เขาจะออกจากกิ่งตัวนี้ก็คือเห็ดหูหนูนะครับเราอยากตากแห้งนะถ้ากินไม่ทันก็ตากแห้งไว้ทำต้มจืดก็อร่อยดีนะครับ เอาไว้ใส่แกงแค่แกงเห็ดป่านี่ก็อร่อย เดี๋ยวเราจะไป mark กัน วันนี้เราก็จะเริ่ม mark ตัวกิ่งไม้ โอ๊กนะครับโปรเจกต์เราก็ช่วงนี้ก็จะต้องทยอยสะสมกิ่งไว้ให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ดอกกระเจียวก็ มีเพียบแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปหาเหมือนวันก่อน ดอกกระเจียวนี้ค่อนข้างแปลกนะครับเพราะออกมาก่อนที่ ฝนจะตก เหมือนอากาศเริ่มชื้นเขารู้แล้วเขาจะ ก็จะโผล่มาเลย ตรงนี้ก็มีกิ่งที่ หักและผุ นี่เป็นกิ่งไม้ก่อไม้โอ๊กนะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยววันหลังเราจะมาเอา เมื่อวานฝน พูดไปยังไม่ทันขาดคำนะครับ ตอนนี้เหมือนเขาไปเจอลูกไก่อีกตัวนึงแล้วน่าจะเป็นลูกไก่ป่า ไม่น่ารอดสงสาร เป็นตัวที่ ก็ ตอนนี้ถ้าฝนตกลงมา อีกสักวันครึ้มแบบนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนผมก็จะเริ่ม ถอนต้นกล้ากาแฟลงชำในถุงแล้วนะครับ ต้อง เดินกลับแล้วนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์นี้นะเราก็ไม่คุ้นเรื่องของการมีสุนัขที่ล่า เก่งๆเราก็สงสารในลูกไก่นะครับ เราก็คิดว่าเราจะเดินกลับไปอีกทาง จริงๆเราก็ พยายามเลี่ยงเส้นทางนี้มาสองวันแล้วนะครับ อันนี้ก็ยังได้ยินเสียง ลูกไก่อยู่ข้างล่างอยู่ เราจะเดินกลับไปทางโน้นเลย เจ้าจี้ ไปเอาไหนมาอีกแล้วนะ เจ้าจี้มาเร็ว เรียบร้อย ไปที่มาแล้วมากินเนี่ยขนมมา มากินเม็ดมา เชอรี่อยู่นี่นะ มาเชอรี่ ไม่ยอมมาอีก จอดมาเร็ว เอามานี่ สองตัวแล้วนะ จอด น้องยังไม่ตาย จอด จอดมานี่ จอดมาเร็ว มา จอด จอดเอ้ย จอดมาแล้วมากินมา กินเม็ดแล้ว จอด จอดมาแล้วกินเม็ดอ่ะ อ่ะ เร็ว มากินเม็ดแล้ว กินเม็ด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  กินเม็ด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  โอ้ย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  โอ้ย ทำไงดีเนี่ย เอาไปไว้ที่บ้านแล้วมั้ย ไปอนุบาล ที่บ้าน สงสารจริงกัน ไก่ป่าจริงด้วย ก่อนก็เจอตัวหนึ่ง อันนี้มันยังไม่ตาย เราก็ต้อง ไปเอากรงหมามา ไม่มีทางเลือก มาชั่วคราว แต่ว่าอนุบาลเขาแข็งแรงแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปปล่อย ในป่า เอากรงหมามาใช้ก่อน แล้วก็ ไม่เคยเลี้ยงไก่ด้วยนะครับ ก็เลยเอาน้ำแล้วก็ข้าวสารฟักทองแล้วก็ กะหล่ำปลีนิดหน่อย ก็จะให้เขาอยู่จนเขาแข็งแรงแล้วค่อยปล่อยเอาไปปล่อยที่เดิมมัน จำได้อยู่ ดูแล้ว เขาไม่น่าจะบาดเจ็บอะไรมาก แต่เมื่อกี้เหมือน ยังดี เขารอดมาได้ ตัวก่อนหน้านี้พี่น้องก็ไม่น่าจะ ก็ ให้น้ำให้อาหาร เอา พลาสติกดำ มาคลุมให้ คิดว่าอีกสักสองสามวันจะพาเขาไปปล่อย ถ้าเขารอดนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขี้ยวเขาโดนตรงไหนบ้าง แต่ ตัวก่อนหน้านั้นไม่รอดนะ ปักพื้นอนุบาลเขาไว้นี่แหละ สรุปไก่เมื่อเช้าเนี่ย ไก่ป่าเมื่อเช้านี้รอดนะครับ หมายถึงรอดกรงออกไป ในป่า บริเวณบ้าน ก็ภาวนาว่า เขาจะ ลงไปในป่าลึกๆแล้วก็ข้ามมาในป่าแถวนี้ ถ้าป่าแถวนี้ลึกๆบริเวณข้างล่างนั้นน่ะลำลำห้วย ตรงลำธารพวกนั้น เขาน่าจะรอดอยู่แล้วก็ น่าจะเจอฝูงอยู่เพราะว่า ได้ยินเสียงไก่ ตัวผู้ขัน ทุกเช้า อยู่แถวๆนี้แหละเขาน่าจะมีฝูงอยู่ อาจจะเจอฝูงเขา ก็ จะได้เหมือนกัน แต่ดูแล้วเขาแข็งแรงแล้วแหละ ฟันฟันเนี่ยไม่ได้เข้าไปใน ไปในในเนื้อในอะไร ยืนได้ บินได้เดินได้แล้ว ให้น้ำให้ข้าว ไม่รู้เขากินไปหรือเปล่า แต่ก็ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าแถวนี้ อาหารมันเยอะมากคือตั๊กแตนแถวเนี้ยเยอะ บรรดาพวกแมลงพวกตั๊กแตนพวกนี้เยอะ เขาน่าจะนี่อยู่แต่ เพียงแต่ว่าเราตอนนี้เราต้อง ระวังหมาเราแค่นั้นนะ เจอไม่ได้เลย แล้วไก่พวกนี้ไม่รู้เป็นอะไรเวลาเจอหมาก็ชอบไปซุก ตามพง ซึ่ง หมาก็ใช้จมูกดีอยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้สายตาเท่าไหร่ ก็เสร็จทุกรายเหมือนกัน แล้วก็ ทำเป็นแกล้งยอมตายแต่หมามันไม่ปล่อยไง เพราะตอนนี้พยายามกระตากหนีตอนนี้เขาก็ยิ่งกัดหนักเลย วันก่อนก็ตัวหนึ่งผมก็เอาไปฝังนี่แหละ แต่ตัวนี้ ก็ภาวนาเขารอด ก็ เย็นนี้เราก็ มาเอาตัวท่อนไม้ก่อไม้โอ๊กเหมือนเดิม เอาไปสะสมเพิ่ม ก็น่าจะ ทำไปเยอะๆเท่าที่พอจะมีโอกาสอำนวย ก๋วยเป๊ะก็ไม่ได้ว่างทุกวันด้วย บางวันก็ ต้องเอาไปขายของ ข้างล่าง พรุ่งนี้ก็จะทำ ไข่พะโล้กับน้ำพริกอ่องลงไปขาย ให้กับชาวบ้านข้างล่าง ค่ำแล้วนะครับ ฝนยังไม่ตก ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกวันนี้ เมื่อวานเวลานี้ตก เมื่อคืนก็ตก แต่ว่า ทีนี้อาจจะมีตกมาหน่อย ได้ใบตองตึงเอาไปห่อของ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตะวันยังไม่มืดเลย ก็ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน ดูว่ามันเข้าไปนอนใต้ใต้นั้น เดี๋ยวเข้าไปส่องดูตรงจากไอ้ตรงนั้นแล้วกัน ถ้าไปนอนตรงนั้นก็ไม่เป็นไร ถ้ามันนอนตรงนั้นเดี๋ยวจะหว่านข้าวแล้วก็น้ำไว้ให้มันหน่อย หรือว่ามันขึ้นมานอนตรงชานบ้าน อย่ามาเล่น ไอ้ฆาตกร มึงนี่มันฆาตกรเลย บอลทูคิวเลยมึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูบน ชานนี้ก่อน ไอ้ฆาตกร ฆาตกรซ่อนเงื่อน กล้วยอยู่ตรงนี้ไม่รู้เหรอเนี่ยฮะ มาบิดกินก็ได้นะ มันไม่รู้ จอนเบื่อเหรอ เบื่อกล้วยเหรอมึง